ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
เรียนคณะกรรมการคัดเลือกนักประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมนายสฤษดิ์ อินทสิทธิ์ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู ครับ สำหรับแนวคิดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ถือเป็นกิจกรรมหลักในการทำงาน เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการกระจายข่าวให้กับบุคคลทั่วไป ได้ทราบและเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้มองเห็นความสำคัญในจุดนี้ ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ ดำเนินการในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ เพื่อเป็นการเออบอกถึงผลการดำเนินงานในรอบสัปดาห์และรอบเดือนที่ผ่านมา ว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ได้ดำเนินการไปในเรื่องอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้บุคคลภายนอกหรือหน่วยงานภายนอก ได้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ความสำคัญ และได้มองเห็นความสำคัญในการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชน ผลที่ได้จะสร้างความร่วมมือสร้างศรัทธาให้กับกรมการพัฒนาชุมชน ในการทำงานในพื้นที่ชนบทต่อไป และอีกอย่างหนึ่ง การประชาสัมพันธ์ถือเป็นการนำนโยบายของรัฐบาล กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย หรือกระทั่งนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด ไปแจ้งให้กับบุคคลภายนอกได้รับทราบ ซึ่งถือว่าการประชาสัมพันธ์จะมีความสำคัญในการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ เช่น ทางวิทยุ ทางระบบ โอ เอ เว็บไซต์ เอกสารสิ่งพิมพ์ ทางหอกระจายข่าว และแม้กระทั่งการจัดนิทรรศการในควบไปกับการ การจัดจังหวัดเคลื่อนที่ของจังหวัดหนองบัวลำภู และการจัดบอร์ดนิทรรศการหน้าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ แต่กิจกรรมหลักที่ สร้าง ชื่อเสียงและก็ช่างสร้างความเชื่อถือศรัทธา และก็ช่องทางที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ได้นิยมกันก็คือ การจัดรายการวิทยุ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นความถี่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ในทุกวันพุธตั้งทุกวันพุธของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น
กันด้วยข่าวที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เปิดหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว หวังกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ศูนย์เรียนรู้โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวบ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำภูจังหวัดหนองบัวลำภูห้องประชุมภูพานคำศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนายวินัยตรงจิตพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานเปิดการนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบทต่อสาธารณชนระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
การจัดรายการวิทยุ ในรายการเล่าขานงานพัฒนาชุมชน เป็นการ นำเรื่องราว ในการทำงาน พัฒนาชุมชน ในรอบสัปดาห์มานำเสนอ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นความถี่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในระหว่างเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น โดย มอบหมายให้ กลุ่มงาน ฝ่ายและก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ สลับสับเปลี่ยน มานำเสนอ ข่าว ในรอบสัปดาห์ให้กับประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดข้างเคียงได้รับทราบ ซึ่งเราได้ดำเนินการมาเป็นระยะจนถึงปัจจุบันนี้